เพราะฉะนั้นโค้ชไม่ได้ไม่ได้ว่าหมอดูเลยนะคะ อันนี้เป็น topic ที่ว่าให้สายมูนะคะ เป็นเป็น guideline ให้สายมูมากกว่า ว่าคุณจะฟังหมอไหนไม่สำคัญนะคะ ทุกท่านก็ทำนายเหมือนกันหมดนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าให้คุณใช้วิจารณญาณว่าบางเรื่องที่เขาทักมาเนี่ยมันเกินความเป็นจริงไหม อย่างบอกว่าคุณจะ คุณจะอะไรนะ คุณจะเจอคนสายเปย์เท หมดหน้าตักหรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> เราต้องดูก่อนว่าเราเราอยู่เลเวลไหน เราทำงานอะไร เราอยู่ตำแหน่งอะไร มันไม่มีหรอกค่ะ มันไม่มีพระเอกในนิยาย มันไม่มีเจ้าชายในนิทานนะคะ เออ นะโหคำนี้ดี ขอจดนิดนึงของคำพูดตัวเอง ไม่มี พระเอก ในนิ ยาย นะคะ แล้วก็ไม่มีเจ้าชาย ในนิทานเนาะ นะคะ อยู่บนความเป็นจริง ฟังได้นะคะ ฟังได้เป็นความบันเทิง ฟังได้เป็น guideline ว่าเฮ้ย ตอนนี้สมมติว่าคู่เรากำลังมีปัญหาเราจะฟังหน่อยสิว่าอยากรู้จังว่ามันคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย มันจะมาง้อเราไหมเออโอเค energy พวกเนี้ยได้ แต่ประเภทที่บอกว่าเฮ้ยคุณจะ ไปทำอันนู้นแล้วรวย คุณจะไปทำอันนี้แล้วปัง คุณ คุณต้อง คุณต้องอะไรนะ เดี๋ยวอีก สามสี่ เดือนคุณจะเจอคนแบบนี้ คุณจะเจอคนแบบนั้นอะไรเงี้ย คือมันไม่ค่อยตรงหรอกนะคะ มันไม่ค่อยเราเราอยู่บนความเป็นจริง พื้นฐานความเป็นจริง แล้วคุณจะรู้ว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคชะตาของแต่ละคนนะคะ ที่เขาขีดมาแล้ว สมมติคำทำนายเขาบอกว่า คุณจะเจออย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วบุญคุณก็ไม่ค่อยได้ทำ กรรมก็มีเยอะนะคะ ทั้งวจีทั้งมโน ทั้งกายกรรมมีหมดเลย นะคะ เออ อยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็มีแต่ energy คุณก็รับแต่ energy ดีๆ ทั้งนั้นนะเข้าตัวไปทุกวัน แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็อยู่แบบอะไรเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆนะคะ ไม่มีใครที่จะพาคุณ ออกไปอยู่ในสังคมอีกสังคมหนึ่งหรือ อคุณอยู่ใน comfort zone อย่างเงี้ย มันจะมีมันจะมีทางเจอใครไหม มันจะมีทางไปเจอใครไหม บางคนบอกว่าโอ๊ยจะเจอในนี่ก็เป็นจิตวิทยาหรือเปล่า จะเจอในโลกออนไลน์เหมือนหมอหมอทำนาย แต่หมอเขาอ่านตามการ์ดนั่นแหละ การ์ดมันออกมาว่าเอ้ยคุณจะเจอตามโซเชียลอ่ะมันก็ใช่ ว่าทุกวันนี้คนก็ ติดโซเชียล เพราะว่ามันเป็นแบบปัจจัยที่ห้าปัจจัยที่หกละ นะ เออ มันก็ต้องเจอในโซเชียลแหละ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็อาจอย่างโรคระบาดมันก็ทำให้ต้องเจอในโซเชียลป่ะ เออ นะอ่าพอคุยกันในโซเชียลมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันจริงๆไงมันก็ไม่ได้รู้จักตัวตนกันจริงๆเพราะฉะนั้นก็ ยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้แล้วยิ่งถ้าเกิดอยู่ไกลอยู่คนละประเทศคนละทวีปเลย มันก็ความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ด้วยยากอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการฟังในการที่จะ อิงกับความเป็นจริงนะคะทุกๆเรื่องแหละมันไม่มีอะไร อย่างใครมาทักหมอเนี่ยเมื่อสี่ สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยนะ ทักบอกว่า เขาทักตรงอยู่เรื่องเดียวคือเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่นะคะนอกนั้นไม่ตรง <laughs> นะเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่อ่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ ใช้เงินเก่งนะ แต่เป็นคนที่แบบเหมือนกับว่า เป็นคนไม่ขี้หวงอะไม่ขี้หวงเงินแบบใครมาขอความช่วยเหลือหรือว่าญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็อ่ะ กินแบบเต็มที่เลยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ใจใหญ่ใจกว้างนะเออหมดสิครับไม่เหลือแต่ครั้นี้พอเราไม่เหลือเนี่ย ไอคนที่ ร่วมอยู่กับเราเนี่ย เขากลับเป็นคนที่เก็บเป็นตระหนี่เป็น ถึงเวลานั้นเขาก็ไม่ได้ให้เราเออเพราะฉะนั้นนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเราแม่งเก็บเงินไว้อยู่อยู่คนเดียวคนอื่นเขาเก็บเงินอยู่หมดอย่างเงี้ย นะเออ ก็กำลังจะบอกว่า มันเป็นวินัยการใช้เงินของเราด้วยที่มันผิดพลาดนะ การการใช้เงินของเรามันผิดพลาดมาก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าหมอดูจะมาทักว่า คุณจะเป็นคนที่ เก็บเงินเก่ง คุณจะเป็นคนที่ร่ำรวยคุณจะเป็นคนที่ ทำธุรกิจคุณจะมีกิจ